สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ วันนี้พามาทำ จอผักปังนะคะ จอผักปังหรือว่าแกงผักปังใส่จิ้นส้มของเรานี่เองนะคะ จากฝีมือแหนมของเราสองวันนะคะ แล้วก็ผักปังอินโดนีเซียนะคะ เราก็จะทำการ แกง ผักปังใส่จิ้นส้มใส่แหนมนะคะ แกงผักปังใส่แหนมนะคะ หรือเชียงใหม่เรียกว่า จอผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้านะคะ อันนี้ก็ น้ำนะคะ ต้มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ กระเทียมหอมแดงกะปิที่ตำละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ทำใส่ไอ้แหนมที่เราทำไปเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ เข้าไปนะคะ เราทำการ อันนี้เป็นเมนูที่สองนะคะทำจากแหนมการถนอมอาหารของป้าแบมนะคะ จากแหนมของป้าแบมเองนะคะ แหนมนะคะน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาแหนมใส่นะคะ ต้มแหนมนะคะ แกงผักปัง จอผักปังเจ้าใส่จิ้นส้มเจ้านะเจ้า จอผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้านะคะ นี่ก็ เราก็ได้ นี่นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ หอมขาวหอมแดง หอมขาวหอมแดงกะปินะคะตำแล้วนะคะ ตำเราก็เอามา ใส่น้ำที่เดือดต้มแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่แหนมที่ป้าแบมทำเองนะคะ ทำแหนมเองเมื่อสองวันก่อนนะคะป้าแบมก็เอามา ทำเมนูที่สองจอผักปังนะเจ้าจอผักปังนะคะ อันนี้ก็ น้ำก็เดือดแล้วนะเจ้า เดือดเรียบร้อยแล้วนะเจ้าน้ำเดือดแล้วนะเจ้า ป้าแบมก็จะใส่ ผัก ปังอินโดนีเซียที่เก็บมานะเจ้า ยอดตุๆใหญ่ๆนะเจ้าใส่เข้าไปนะเจ้ามันเดือดแล้วเนาะ น้ำเดือดแล้วนะเจ้านะคะ ใส่เข้าไปเลยนะเจ้าใส่เข้าไปเลยนะเจ้านะคะ เราจะได้ จอผักปังลำๆนะเจ้า ลำแต่ลำว่าอร่อยเหาะง่ายๆสไตล์ป้าแบมกินง่ายอยู่ง่ายนะเจ้า เก็บเก็บผักตามรั้วนะคะ เก็บผักตามรั้วนะคะ รั้วกินได้นะคะอันนี้คือรั้วกินได้ อยู่ง่ายกินง่าย นะคะ วัฒนธรรมการความเป็นอยู่ของคนเจียงใหม่นะเจ้าเพิ่นกินจะได้เรามาดูกันนะเจ้าวัฒนธรรมคนเจียงใหม่เพิ่น ทำกับข้าวจะได้กินอยู่จะได้นะเจ้า เหมือนคนจังหวัดอื่นๆเพิ่นก็นะเจ้าภาคอื่นๆก็นะเจ้า แต่ละตีแต่ละภูมิภาคก็คนละสไตล์เนาะ นะคะ อันนี้นะคะ เราก็ได้ จอผักปังลำๆนะเจ้านี่นะป้าแบม ใส่จิ้นส้มนะคะแหนมนะเจ้า ใส่แหนมเข้าไปแล้วนะเจ้า จิ้นส้มนะเจ้าใส่ จอผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า ลำแต่ลำว่านะเจ้า เจ้า ลูกสาวมาแล้วลูกสาวเลิกการมาแล้ว วันนี้วันนี้จอผักปังนะเจ้าเลี้ยงจอผักปังนะเจ้า ลำล้ำนะเจ้าจอผักปัง นะคะเราก็ปล่อยเพิ่นเดือดเลยนะคะเดือดโบ๊ะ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 นะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะอัน โรยด้วย พริกขี้หนูนะเจ้าเราก็จะใส่พริกขี้หนูเข้าไปนะเจ้า โรยพริกขี้หนูเข้าไปนะคะนะคะ โรยพริกขี้หนูนะคะ ใส่พริกขี้หนูเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่า สุกแล้วเราก็จะทำการ ตักเสิร์ฟแล้วก็ถึงจะใส่มะนาวไปนะคะ ใส่ลูกโดดไปนะจ๊ะ ใส่ลูกโดดเข้าไปนะคะสีสันนะคะ ลำๆนะเจ้าจอผักปังนะ จอผักปังลำๆนะเจ้านะคะ จอผักปัง ลำแต่ลำว่าจอผักปังป้าแบมนะเจ้า ลองเอาไปทำนะเจ้านะคะกินอยู่ง่ายๆสไตล์ป้าแบมเนาะ ง่ายๆนะคะนะคะ เราก็ ธรรมชาติ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ง่ายกินง่ายสไตล์ป้าแบมนะคะ เราก็จะได้จอผักปังอร่อยอร่อยนะคะ จอผักปังอร่อยอร่อยนะคะง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะ นะคะเราก็รอให้เป็น ลมๆก่อนเนาะ นะคะ เดือดโบะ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 แล้วนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ผงนัวใส่มาก อร่อยมาก ใส่น้อย อร่อยน้อย <laughs> อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยเพราะผงชูรสนะคะ ลำแต่ลำว่านะจ๊ะ มีลูกโดดเลยนะจ๊ะเนาะ ลำลำนะจ๊ะ ตักสูตรปล่อยแม่กันเนาะ จ้ะ ลำแตะลำว่านะจ๊ะ ฝีมือนะคะ โจผักปังฝีมือป้าแบมนะจ๊ะ เหมาะแต่แต่นะเจ้า ลำขนาดนะเจ้านะคะ ใส่น้ำปลากานี่เห็นหน่อยนะจ๊ะ เมกะเชฟนะคะ ใส่น้ำปลาเหยาะสักหน่อยนะคะ หอมนะคะ เมกะเชฟนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ จอผักปังนะคะ จอผักปังลำแท้ๆนะคะ แล้วก็ต้มต้มต้มไปก่อนนะคะ ต้ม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  นะคะ เสร็จแล้วถ้าถ้าเรานี่เขาก็ สุกแล้วเราก็จะทำการใส่มะนาวสุดท้ายนะจ๊ะ เพราะว่าจะไปใส่ตอนนี้นะ อืม เข้มข้นอร่อยจริงๆนะคะ สุดยอดอร่อยมากเลยนะคะ เราก็ได้จอผักปังอร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะทำการตักเสิร์ฟนะจ๊ะ ตักเสิร์ฟ ตักเสิร์ฟนะจ๊ะ นะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ ให้ทำการตักเสิร์ฟนะเจ้า อร่อยอร่อยนะคะ จอผักปังฝีมือป้าแบมนะเจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ป้าแบมนะ นะคะ พี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็เอาไป แกงกินได้นะเจ้า จอผักปังนะ จอผักปังง่ายๆนะเจ้า เดี๋ยวนะคะ มีลูกโดดให้หน่อยนะ นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะบีบมะนาวนะเจ้า บีบมะนาวใส่นะคะ บีบมะนาวเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จพิธีของจอผักปัง ง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะจ๊ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ วันนี้กับปามาทำจอผักปังใส่จิ้นส้มนะจ๊ะ ล้ำล้ำนะเจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป้าแบมด้วยนะเจ้า นี่เป็นเมนูที่สองจากการถนอมอาหารทำแหนมเนาะนะคะ ขอบคุณเจ้านักเจ้า ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า